จดหมายบอกรักกับลูกโป่ง ลิป อี โอ เอส สุดโรแมนติก บอกรักผ่านภาพวาด แล้วก็ถุงเท้า ฮะ เกี่ยวอะไร มาดูวิธีการบอกรักของสาวๆกัน ดูเหมือนว่าจะมีคนซ่อนของขวัญเซอร์ไพรส์ไว้นะ เฮ้ย วันนี้ เออนั่นอะไรอ่ะ กล่องสวยจังเลย ไหน ขอเปิดดูหน่อยสิอืมมีอะไรกันนะ มาเปิดดูกันเลย นำกล่องขนาดเล็กแบบนี้ จากนั้น paint สีขาว จากนั้นก็วาดรูปน้องกระดาษทิชชู่ แล้วก็น้องอุนจิคู่กัน จากนั้นเน้นด้วยปากกาขีดเส้น แล้วก็วาดรูปหัวใจลงไป จากนั้นก็เติมตา แล้วก็รอยยิ้ม ทีนี้เราจะมาเขียนบนฝากล่อง จากนั้นก็ตัดภาพวาด แล้วก็เขียนข้อความติดหน้ากล่อง จากนั้นก็ติดกาวลงไป แล้วก็ใส่รูปภาพ จากนั้นตามด้วยกระดาษฝอย แล้วใส่ glitter ลงไป เอ่อ อะไรกันนะ หืม มีอะไรอ่ะ <laughs> แหมข้อความแบบนี้น่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ย ใครกันนะมาบอกรักเราแบบนี้ ฮะ ตรงนี้มีอะไรอีกอ่ะ อะไรกันนะ หรือว่าจะเป็นปริศนาหาเงินล้านกันอ่ะ อืม เราต้องหาให้ได้ เออ พี่สาวไปแล้ว ฉันอยากได้ของแบบนี้บ้างอะอิจฉาจังเลยอะหา นี่อะไรเนี่ย โถเอ้ย ไม่เห็นมีใครบอกรักฉันบ้างเลย นี่ก็จะวันวาเลนไทน์แล้ว แต่ว่าเราน่ะหลงรักเบน ไงคะเบน ไงจ๊ะ เย้ ฉันรู้แล้ว ฉันจะต้องบอกรักเบนให้ได้อะ <laughs> วางไว้ตรงนี้ แล้วก็อีกอันนึง แบบนี้เบนต้องรู้แน่ว่าเป็นเรา อ๋อ มาแล้ว เอ๊ะ แล้วน้องน้ำตาลเนี่ยได้ของขวัญที่เราซ่อนไว้หรือเปล่านะ ว้าว มีการให้ของขวัญตอบเราด้วยเหรอเนี่ยนำกระดาษหนึ่งแผ่นมา แล้วก็เขียนคำว่า สิบห้า เหตุผลทำไมฉันถึงรักเธอ จากนั้นข้างล่างเราก็จะเขียน เป่า แล้วก็เปิดเลย ตกแต่งการ์ดด้วยรูปหัวใจ จากนั้นก็เสียบเข็มกลัดลงไป แล้วก็ใช้มีดกรีด แล้วเราก็จะนำลูกโป่ง จากนั้นก็ใส่ สิบห้า เหตุผลที่ทำไมเรารักคนนี้ ใส่ลงไปในลูกโป่งเลย จากนั้นก็ใส่ glitter ใส่ลงไปอีก แล้วก็ใส่อีก ทีนี้ใส่ลูกโป่งเข้าไปเลย แล้วเราก็จะได้การ์ดสุดสวยที่คุณสามารถเป่าได้ พอเป่าแล้วเราก็จะทำให้แตก ทีนี้เราก็จะได้เห็นข้อความลับๆ สิบห้า เหตุผลทำไมเราถึงรักเขา แบบนี้เบนจะต้องดีใจที่ได้รับข้อความรักๆแบบนี้แน่ๆเลย เฮ้ย มีความสุขจังเลย <laughs> เขารักเราเหรอเนี่ย ฮะ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ว้าว ถุงเท้าเหรอ จากนั้นก็วาดรูปถุงเท้า แล้วก็เขียนว่าดีใจจังที่ได้เจอเธอ ทีนี้ก็ม้วนเข้ากับถุงเท้าได้เลย แล้วก็ใส่ลงไปในกล่องพลาสติกรูปหัวใจ ว้าว นี่อะไรอ่ะ หอถุงเท้าเหรอ <laughs> ไม่เคยเจอของขวัญแบบไหนที่ใช้ได้จริงแบบนี้มาก่อนเลย เอ้า นี่ยังมีโน้ตสุดน่ารัก บอกเหตุผลว่าทำไมเขาถึงดีใจที่เจอเราเหรอ เฮ้ย แบบนี้หัวใจเราก็เต้นรัวเลย เฮ้ย สุดยอดจริงๆ โอ้ไปทำของขวัญชิ้นต่อไปดีกว่า เอ๊ะ ในแผนที่มันก็บอกแบบนี้ อืม อยู่ตรงไหนนะ ฮะ มันต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆเลย เอ๊ะ เจอแล้ว นี่อะไรอะตัดมุมให้กับกระดาษสีน้ำตาล จากนั้นก็ใช้มีดคัตเตอร์กรีดตรงกลางแบบนี้ จากนั้นก็พับขึ้น แล้วก็กรีดอีกสองเส้นแบบนี้ อย่ากรีดลึกนะ ทำหัวใจจากกระดาษสี แล้วก็พับครึ่ง ทีนี้เราก็ติดกาวเข้าด้วยกัน ติดหัวใจสามมิติลงไป แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยเมฆ ติดเทปกาวสองหน้าลงไป ติดเมฆเข้าไปเลย จากนั้นก็วาดตะกร้าลงไปเลย ทีนี้เราจะแนบตั๋ว อาจจะเป็นตั๋วหนัง ตั๋วเครื่องบิน หรือว่าตั๋วอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ ว้าว แบบนี้สวยจังเลยอะฮะ ฉันได้ตั๋วเครื่องบินอะสองใบแน่ yes ฉันจะได้ไปเที่ยวแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลเธอ สนใจอยากจะไปเที่ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันโทรกลับ นี่อะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นคำใบ้หาขุมสมบัติอันต่อไป งั้นไปกันเถอะ <laughs> เอาเข้ากล่องไว้ดีกว่า เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ ว้าว ดอกไม้สำหรับฉันเหรอ ว้าว นี่มันไม่ใช่ดอกไม้ แต่ว่าเป็นของกินต่างหาก นำไม้มา จากนั้นก็พันไม้เข้ากับเทปที่โคกเลย แล้วก็พันเทปเข้าไปอีก จากนั้นก็ปักไม้เข้าไป ดูสิ เรามีถั่วหลายชนิดเลยนะ ทีนี้ก็นำไส้กรอกแห้งมา แล้วก็เสียบเข้าไปในไม้ ใส่สลามี่ลงไปด้วยนะ ทีนี้ก็เสียบชีสเข้าไปหน่อย แล้วเราก็จะเสียบพริกเข้าไป จากนั้นเราจะเอาทุกอย่างมาจัดให้เป็นช่อดอกไม้แบบนี้ แล้วก็ใส่ใบไม้ปลอมเข้าไปเลย ทีนี้เราก็จะห่อด้วยกระดาษ แล้วก็ผูกโบเพิ่มความสวยงาม จากนั้นเขียนโน้ตติดไว้ด้วยนะ ว้าว อะไรอ่ะ ว้าว อืม อร่อยนะเนี่ย <laughs> แหม คนที่ให้เนี่ยรู้ใจจริงๆเลยอ่ะเอ้ยอิ่มเลยกินน้ำโค้กหน่อยดีกว่า <laughs> เฮ้ย รู้แล้วว่าจะทำอะไรต่อไป <laughs> เอ๊ะขุมสมบัติอันต่อไปคืออะไรนะฮะข้าวกล่องเหรอ <laughs> น่ารักจัง ตัดขนมปังให้เป็นรูปหัวใจ แล้วก็ราดน้ำมันบนกระทะ ทีนี้นำอะโวคาโดมา จากนั้นก็บดให้ละเอียด แล้วก็ทอดไข่ ทีนี้นำอะโวคาโดมา แล้วก็ราดบนขนมปัง จากนั้นก็วางด้วยไข่ดาว แล้วเราจะใช้มะเฟือง หั่นเลย แล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็แอปเปิล ทำให้เป็นรูปหัวใจด้วยพิมพ์กด ทีนี้ก็ใส่ผลไม้ลงไปในกล่อง แล้วก็วางอะโวคาโด toast ลงไปเลย ทีนี้เราก็จะใส่โน้ตลงไปด้วยนะ <laughs> มีอะไรให้กินนะ ว้าว อืม ผลไม้เต็มไปหมดเลย แบบนี้ดีต่อสุขภาพด้วยนะ ฮะ นี่อะไรอ่ะ เออมีโน้ตด้วยเหรอเนี่ย <laughs> น่ารักจัง แล้ว เอ๊ะ เบนขาเขาวางไว้ตรงนี้นะคะ เออเมื่อกี้เห็นอะไรอ่ะข้าวเหนียวติดหางตาหรือเปล่าเนี่ยนำกระดาษแข็งหนามา จากนั้นก็นำกระดาษแข็งหนาทั่วไปมาตัดให้เป็นไซส์ขนาดเดียวกัน แล้วก็ติดลงไปด้วยกาว ทีนี้เราจะวาดต้นไม้ แล้วก็ระบายสีด้วยสีอะคริลิก จากนั้นก็จะติดด้วยหัวใจ แล้วก็ตัดรูปหัวใจจากกระดาษสีชมพู ทีนี้เราจะแปะเทปไว้บนกระดาษแข็ง จากนั้นเราจะผสมสีอะคริลิกกับสบู่เหลว แล้วก็ทาลงไปบนเทป ทีนี้เราจะเขียนข้อความลงบนกระดาษ พอสีแห้งแล้วเราจะลอกเทปออก ติดลงไปบนต้นไม้ได้เลย จากนั้นตัดตรงกลางออกจากกระดาษโฟม แล้วก็แปะกระดาษแข็งลงไป จากนั้นก็ทำแบบเดิมแต่ให้มันใหญ่กว่าหนึ่งนิ้วนะ ทีนี้เราก็จะใส่งานอาร์ตของเราเข้าไปเลย เฮ้อเสียงอะไรอ่ะ อะไรเนี่ยเออมีเหรียญด้วยเหรอ เราต้องทำไงอ่ะ อ๋อ ต้องขูดมันเหรอเนี่ย เฮ้อมีอะไรเนี่ย ว้าว ฉันรักเธองั้นเหรอ อืม สมบัติน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ เออ เจอแล้ว นี่อะไรเนี่ย ใช้ไม้จิ้มฟันกรีดให้เป็นรอยแบบนี้บนลิป อี โอ เอส จากนั้นเราจะใส่คำว่า I แล้วก็หัวใจ จากนั้นก็ U แล้วก็โรยด้วย sprinkle สำหรับการแต่งหน้า จากนั้นก็นำลิปบาล์มเอาไปอุ่นในไมโครเวฟ แล้วก็ใส่สีฟ้า จากนั้นเราก็จะใส่ที่ตัว I แล้วก็ตัว U เติมน้ำเข้าไป จากนั้นก็ใส่กากเพชรลงไปเลย จากนั้นก็ใส่ อี โอ เอส เข้าไป แล้วเราก็จะ freeze ในช่อง freeze พอเสร็จแล้วเราก็จะมาทำส่วนที่สอง ใส่น้ำแล้วก็ใส่กากเพชรลงไป ทีนี้เราก็ปิดฝานำไปแช่ในช่อง freeze ได้เลย เออ แล้วนี่มันคืออะไรล่ะเนี่ย อืม ต้องทำยังไงนะอ๋อ ต้องทำให้มันละลายเหรอเนี่ย เอ๊ะ แล้วอันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ <gasps> เออ ลิป อี โอ เอส นี่นะ อืม หอม ใช้งานได้ดีจริงๆอ่ะ เอ้ย ต้องไปโรงเรียนแล้ว แต่เอ๊ะ นี่มันอะไรกันเนี่ยฮะนี่มันไม่ใช่ของฉันนี่ วาดรูปมือ จากนั้นปั้นดินโพลิเมอร์เป็นรูปหัวใจให้เท่ากับขนาดมือ จากนั้นเจาะรูด้วยไม้เสียบ จากนั้นปั้นรูปมือด้วยดินโพลิเมอร์ เราจะปั้นรูปมือให้มีขนาดเท่ากับที่เราร่างเอาไว้ วางหัวใจลงไป จากนั้นก็ตัดส่วนที่มือออกให้เป็นรูปหัวใจ แล้วก็ใส่หัวใจเข้าไป ทีนี้ก็นำไปอบตามคำแนะนำ แล้วเราก็จะมา paint อีกรอบนึง ทีนี้คล้องกับสายห่วง เราก็จะได้พวงกุญแจแล้วไง อย่าลืมเขียนข้อความด้วยนะ จากนั้นก็ตกแต่งด้วยเพชรปลอม เออ นี่มันของใครอ่ะเออไม่เอาดีกว่า เออเสร็จฉันล่ะ <laughs> แบบนี้ฉันก็ได้หัวใจเบนไปครอง เออ และนี่ก็จะเป็นของขวัญชิ้นต่อไปของเบนน่ะ น้ำปากกาเมจิกที่สามารถรับประทานได้ แล้วก็เราน่ะจะเขียน I love you บนมัชเมลโล่สามก้อนนี้ ไง ฉันกลับมาแล้ว มาตามหาหัวใจนะเออ ฉันเอากาแฟมาให้ด้วยนะ ไง ไง ยุย paint สีแก้วเซรามิกด้วยสีอะคริลิกสีชมพูอ่อนๆ ทำสีหนึ่งเป็นสีชมพูอ่อน อีกอันหนึ่งก็เป็นสีฟ้าอ่อน จากนั้นใช้ดินสอร่างรูปเด็กหญิงแล้วก็เด็กผู้ชายถือลูกโป่ง จากนั้นระบายด้วยปากกาเมจิก แล้วก็ตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำ เขียนข้อความ love you เออคือหนีก็หนีไม่ทันแล้ว นี่เธอเหยียบเท้าฉันอยู่ <laughs> นายจีบฉันเหรอ อันนี้ฉันเอามัชเมลโล่มาให้น่ะ เออเออขอบใจนะ แต่จริงๆ ฉันจีบพี่สาวเธอไม่ใช่เธอ แต่ว่าเป็นแฟนกันดีกว่าเนอะ นายก็รักฉัน ฉันก็รักนายไง เออเป็นก็ได้ สวยละตู คุณชอบแผนเซอร์ไพรส์สำหรับวันวาเลนไทน์ไหม แล้วสาวไหนที่คุณชอบ ระหว่างสาวตาฟ้ากับสาวแว่นกันนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องดีๆของเรา แล้วอย่าลืมดู อี พี ที่น่าสนใจจาก Channel Troom Troom